Crypto Top Trend สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาทำตามสัญญาของเพื่อนๆนะที่เพื่อนๆอยากให้ทำเกี่ยวกับ Luna Classic นะครับแล้วก็ดูในส่วนของวันว่าใครถืออะไรเท่าไหร่ยังไง แล้วก็ปริมาณต่อวันอะไรอย่างนี้นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวก็จะมาทำให้ดูเลยที่จริงแล้วผมจะทำในคอมพิวเตอร์ให้ดูนะครับแต่ว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้น คือคอมของผมเนี่ยโดนแฮ็กสองครั้งนะครับติดต่อกันจากอเมริกานะครับตอนแรกก็แฮ็กจากเอทเนาะต่อมาก็แฮ็กจาก iPhone ฮะอันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็เลยไม่อยากที่จะเชื่อมต่อคอมแต่ว่าผมจะทำให้ดูในมือถือกันแล้วกันนะครับอ่าโดยวันนี้ราคาของเหรียญต่างๆก็บวกขึ้นมาเนาะ Luna ก็บวกขึ้นมาที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และ Bitcoin ก็มาอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพัน ถูกไหมครับ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะครับอันนี้ก็ใกล้จะ เจ็ดหมื่น แล้วนะโอเคก็รอลุ้นให้เข้าถึง เจ็ดหมื่น นะครับเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัว Luna Classic แล้วก็ข่าวอะไรต่างๆเลยแต่ผมขอปรับความเข้าใจก่อนนะครับเพราะว่ามีหลายคนที่ยังเข้าใจผิดอยู่แล้วก็มาคอมเมนต์ว่าตัว Luna Classic กับตัว Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยที่จริงแล้วนะครับตัว Luna สองจุดศูนย์ เนี่ยมันคือตัวเก่าและตัว Luna Classic เนี่ยมันคือตัวใหม่อ่ะอะไรแบบนั้นนะครับซึ่งอันเนี้ยก็ต้องบอกครับว่าอันนี้เข้าใจผิดนะตัวดั้งเดิมของ Luna เลยนะครับมันคือ Luna Classic นะครับอ่ะแต่ตัวใหม่ที่เกิดขึ้นมาจากหลังจากการล่มสลายคือ Luna สองจุดศูนย์ นะอ่ะปรับความเข้าใจตรงนี้ก่อนเผื่อบางคนเข้าใจผิดแล้วก็อาจจะลงทุนผิดเหรียญนะครับโดยนะครับผมจะให้ดูแบบนี้ละกันเอาแบบง่ายๆเลยเนาะเราก็เข้ามาที่ตัว Luna Classic นะครับกดมาปุ๊บกดเข้ามาที่ Info นะครับเราก็มาดูรายการเลยอ่ะอย่างเช่นตอนที่ผมอยู่หน้า Classic ตอนนี้ถูกไหมครับอ่าเรามาดูกันเลยว่าตอนนี้ Luna Classic มี supply อยู่เท่าไหร่มีอะไรเท่าไหร่ครับแล้วก็ดูวันนี้ครับวันที่ออกนะครับวันที่ออกเหรียญหรือวันที่จดเหรียญหรือวันที่ Binance Listing เหรียญลงมานี่แหละอ่าก็คือวันที่ ยี่สิบแปด เดือนห้า ปี สองพันยี่สิบสอง ถูกไหมครับอ่าก็คือนี่นะแต่อันเนี้ยมันจะเหมือนกับตัว Luna สองจุดศูนย์ ทีนี้ผมจะกลับมาที่ Luna สองจุดศูนย์ นะอ่าตอนนี้ผมกลับมาที่ Luna สองจุดศูนย์ แล้วนะอ่าตอนนี้มันอยู่ที่ สี่ บาทเนาะ ทีนี้นะครับพอผมกดเข้ามาที่ตัว Info เหมือนเดิมนะครับผมก็มาดูว่าตอนนี้เป็นเท่าไหร่นะตัวเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับตัว Luna ถูกไหมครับอ่ะวันที่ ยี่สิบแปด เดือนห้าเหมือนกันถามว่าทำไมครับวันที่จดอันนี้มันจะใกล้ไล่เลี่ยกันหรือวันเดียวกันอย่างนี้นะครับเพราะว่าตอนนั้นอย่าลืมนะครับว่า Binance เนี่ยทำการหยุดยั้งในส่วนของการล่มสลายลงมาก่อนถูกไหมครับแล้วก็ stop เหรียญไปแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นก็กลับมา rerun หรือกลับมา run ตัวพร้อมกันทั้ง สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัว Luna Classic ใกล้ๆในเวลาไล่เลี่ยกันถูกไหมอ่ะเขาก็เริ่มนับจากนั้นแล้วนะครับมันไม่ใช่แค่นั้นนะครับ Binance เปลี่ยนจากตัว บี ยู เอส ดี มาเป็นตัว Ustc ถูกไหมแล้วก็มาเป็น ustc นะครับอ่ะมันก็เลยนับจากเหรียญนั้นแต่ถ้าเกิดว่าเราย้อนกลับไปที่เป็นตัว Luna Classic อ่ะคู่เทรดคือ บี ยู เอส ดี มันก็จะเห็นว่ากราฟเนี่ยมันจะยาวมากกราฟของเขาเนี่ยแบบโหจะยาวเลยคือเริ่มตั้งแต่วันแรกที่มีเครือข่าย Terra ขึ้นมาจดใน Binance เลยอะไรแบบนั้น หรือไม่เราก็เข้ามาที่ CoinGecko นะครับ มาดูข้อมูลของตัว Luna Classic เนาะ อันนี้เขาก็บอกไว้เลยเห็นไหมที่เขาวงไว้นะครับ ก็บอกว่า Terra Chain ดั้งเดิมนะครับ ใช้ชื่อว่าตัว Terra Classic เนาะ แล้วก็ไปที่โพสต์นี้นะครับ ไปดู chain ใหม่ที่เกิดขึ้นมาคือ Luna สองจุดศูนย์ เห็นไหม อันนี้ CoinGecko เขาก็ให้ข้อมูลของเหรียญคริปโตอีกแล้วใช่ไหมอันนี้คือก็ให้ไว้เลยนะครับ หรือเรากดมาดูตรงนี้ก็ได้ว่าเห็นไหมนี่คือกราฟของตัว Luna ถูกไหมครับ อันนี้คือแบบยาวมากแล้วเรามันก็ล่มสลายลงมาจากจุดนี้ถูกไหมครับ อ่า แล้วก็มา ตอนแรกเลยเขาเกิดขึ้นมานะครับ เข้า CoinGecko วันที่ แปด พฤษภาคมนะครับ ปี สองพันหกสิบสอง แล้วพอเรามาที่ตัว Luna สองจุดศูนย์ ถูกไหมครับ อันนี้เขาก็มีคำบอกอธิบายเหมือนกัน แต่เดี๋ยวเล่าให้ฟังนะอ่ะเดี๋ยวก็มาดูเห็นไหมครับว่าเมื่อกี้ แปด พฤษภาคม หกสิบสอง เห็นไหม พอตัวนี้ครับมันเพิ่งเกิดมาแล้วก็ list เข้า Gecko วันที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมนะครับหกสิบห้า เห็นไหมต่างกันนะครับ หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า ต่างกัน สี่ห้า ปีเลยนะ หรือตรงนี้เขาบอกว่าหน้านี้กล่าวถึง Luna สองจุดศูนย์ ใหม่นะครับ ตัว Original หรือว่าตัว Luna Classic ดั้งเดิมเนี่ย มันใช้ชื่อว่าตัว Luna Classic นะครับ ก็คือว่า Lunc นะครับ แล้วก็สามารถรับในส่วนของที่อยู่ใหม่ของ Luna สองจุดศูนย์ แล้วก็ลิงก์ในส่วนของรายละเอียดตรงนี้เห็นไหมครับ เขาบอกว่าตัวเนี้ยก็คือตัวใหม่นะ ส่วนตัวเก่าของ Luna แบบดั้งเดิมแบบแรกเลยก็คือเป็น Luna Classic นะ แต่ส่วนตัวนี้คือโซ่ใหม่ที่สร้างขึ้นมาใช้ชื่อว่า Luna สองจุดศูนย์ และถ้าเกิดว่าเรากดลิงก์เข้ามาก็จะมีคำอธิบายบอกโดยในส่วนของตัว Terra นะครับใบละเอียดยิบเลยนะ Chain Origin อะไรพวกนี้นะเห็นไหมครับ คือแบบกล่าวแบบละเอียดยิบละเอียดยิบละเอียดยิบมาเลยว่าอ่าเริ่มต้นยังไงไปยังไงนะครับ เปลี่ยนชื่อยังไงอะไรยังไง คือตรงนี้ละเอียดยิบอ่าอันนี้ก็คือเข้าใจตรงกันแล้วเนาะว่า Luna Classic ก็คือตัวเก่าตัว Luna สองจุดศูนย์ ก็คือตัวใหม่นะ ทีนี้พอเราเข้าใจตรงกันตรงนั้นแล้วถูกไหมครับ ทีนี้ก็มาที่ประเด็นที่หลายคนคิดว่าเฮ้ยจริงๆแล้วตัว Luna Classic เนี่ยอาจจะถูกกดราคาไว้จากในส่วนของตัวบอร์ดการซื้อขายของ Binance หรือเปล่า เขาไม่อยากให้ราคามันไปหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะก็มาดูกันว่าอ่ะที่จริงแล้วมันอาจที่จะเป็นบอทก็ได้หรือไม่เป็นบอทก็ได้ แต่ก็ดูแนวโน้มว่าจะเป็นบอทเพราะราคามันไล่เลี่ยกันอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าการควบคุมราคาแบบนี้มันก็ไม่ได้มีข้อดีข้อเสียอะไรที่มันมากนักนะครับ ก็คือว่ามันพยายามปรับสมดุลในส่วนของตัวเลเวลตัว future แล้วก็ตัว spot ให้มันเหมือนกันนะ มีการซื้อการขายแล้วก็ปรับสมดุลราคาที่มันห่างกันมาก ให้มันไล่เลี่ยกัน หรือว่าต้องการพยายามเก็บเหรียญของ Binance หรือว่าเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ต่างๆนานาเราก็ไม่สามารถรู้ได้นะ แต่นะครับก็มีข้อสังเกตแบบนี้นะครับในส่วนของ Luna Classic เนาะโอเค ถามว่ามันจะไปได้ไหมหรือไปไม่ได้ เราก็ต้องมาตั้งข้อสังเกตแบบนี้ครับว่าทำไม Binance น่ะถึงต้องเผา Luna Classic ทุกเดือนทำไมถึงต้องช่วยชุมชนนี้ เขามีเหตุผลอะไร แล้วทำไมเขาถึงต้องทำบอทเข้ามากดราคาหรือว่าไม่กดราคาพยายามให้ราคามันไปบ้างไม่ไปบ้าง หรืออะไรก็แต่เป็นบอทจริงไหมหรือว่าจริงๆแล้วเป็นคนทำธุรกรรมปกตินั่นแหละนะครับ แล้ว Binance เนี่ยมีแผนอะไรเกี่ยวกับ Luna Classic หรือเปล่า หรือว่าไม่มีเราลองตั้งคำถามกับตัวเองว่า ถ้าเกิดว่าเราเป็น Binance เนี่ยเราจะทำเรื่องแบบนั้นไปทำไม ถ้าเกิดว่าเราไม่มีแผนถูกไหมครับโอเค เราจะเผาเหรียญ Luna Classic ไปทุกๆเดือนทำไม เพื่อให้รายได้ของตัวเองเนี่ยมันลดน้อยลงเพราะว่าการเผาเหรียญจากรายได้ของตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ทำกำไรให้กับบริษัทเลยถูกไหมอันนี้ถ้าเกิดว่าไม่มีแผนอะไรก็ไม่น่าที่จะทำเพราะว่าเป็นโลกของธุรกิจถูกไหมครับอ่า ต่อมานะครับการที่จะสร้างบอร์ดขึ้นมาปรับสมดุลของราคาอะไรพวกนี้ทำไปทำไมนะครับก็ต้องคำถามหนึ่งนะครับอาจจะมีตรงคนบอกว่าโอเค Binance อยากจะได้ราคาของ Luna Classic แล้วก็เอาไปทำกำไรแบบนี้ก็ต้องย้อนกลับไปว่าถ้าเกิดว่าเขาจะเอาราคาตรงนั้นเขาเอาจากค่าธรรมเนียมในการซื้อการขายหรือว่าจากที่เขาเผาทุกๆเดือนเนี่ยเป็นล้านๆเนี่ย เขาเอาตรงนั้นเข้ากระเป๋าไม่ดีกว่าหรอหรือว่าถ้าเกิด Luna Classic มันไม่มีค่าจริงๆหรือว่ามันจะตายเนี่ยก็ควรที่จะลบมันออกไปนะครับอย่างเช่นเวลาที่เราได้รับการแจ้งเตือนจาก Binance ถูกไหมครับที่เขาบอกว่า deleting หรือว่าเดือนเดือนนี้เขาจะลบเหรียญอะไรบ้างที่เราจะเห็นทุกๆเดือนที่ที่ Binance จะประกาศออกมาในส่วนของเว็บไซต์ของ Binance หรือว่าส่งอีเมลมาอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับอ่าเราก็จะเห็นได้ว่าจะมีเอาเหรียญนั้นออกเหรียญนี้ออกอ่าอย่างเช่นเดือนที่ผ่านมานั้นนี่นู่นก็จะมีเหรียญหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอะไรเงี้ยก็จะมีว่าเดือนนี้มีเหรียญอะไรบ้างแต่ Luna Classic ถ้าเกิดว่าไม่มีแผนเขาคงที่จะเอามันออกไปแล้วเพราะว่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรกับเขาถูกไหมครับแล้วเขาก็ต้องมานั่งเผาเงินของเขาทุกๆเดือนอีกอันนี้ก็คือข้อสังเกตที่หนึ่งนะซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันมีแผนจริงหรือมีแผนไม่จริงแต่ว่ามันก็ไม่สมเหตุสมผลที่ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรไปแล้วมันจะไม่ส่งผลที่เป็นกำไรให้เราในอนาคตถูกไหมครับแสดงว่าเขาอาจจะมีอะไรหรือเปล่าหรืออาจจะมีบางคนบอกว่าที่เขาช่วยเพราะเขาอยากได้ค่าธรรมเนียมจากการเทรดก็ต้องย้อนกลับไปว่าค่าธรรมเนียมจากการเทรดเนี่ย Binance เขาก็เอาไปเผาทิ้งหมดถูกไหมครับอ่ะอันนั้นก็เป็นอีกอย่างหนึ่งครับที่เขาไม่ได้อะไรเลยนะหรือค่าธรรมเนียมจากการเทรดเหรียญอื่นก็ทำให้ได้ถูกไหมครับเหรียญที่เขา delete ออกไปทุกๆเดือนเนี่ยก็มีอยู่หลายเหรียญที่มี volume การซื้อขายที่เยอะนะครับแล้วก็สามารถมีค่าธรรมเนียมแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยมากกว่า Luna Classic อีกทำไมต้องเป็น Luna Classic ที่ Binance ช่วยอ่าคือตอนนี้ฝนตกหนักมากครับผมต้องขออภัยด้วยถ้าเกิดว่ามันเสียงดังยังไงก็ต้องขออภัยจริงๆนะครับทีนี้เราก็มาดูในส่วนของ transaction ต่อวันเนาะที่เพื่อนๆบอกว่าแต่ละวันเนี่ยใครซื้อไปเยอะอะไรยังไงบ้างนะครับอันนี้ก็บอกไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าเราสังเกตเห็นนะครับว่าตัวเนี่ยมันไม่ได้มีชื่อเขียนไว้ถูกไหมครับมันก็เหมือนกับเครือข่ายอื่นอีกถูกไหมครับว่ามันจะมีแค่ transaction แล้วก็ที่อยู่กระเป๋านะครับแต่เราก็ไม่รู้ว่าเจ้าของกระเป๋าคนนั้นเป็นใครอย่างเช่นตัวแรกถูกไหมครับอันนี้ก็ สี่ศูนย์ห้า ซี เอ บี หก เอฟ ถูกไหมครับลงท้ายด้วย ซี เจ็ด เอ อย่างเงี้ยเขาก็มี transaction ตัวนี้ไปประมาณสัก หนึ่งแสน Luna Classic นะครับในวันที่ ยี่สิบเก้า อะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ลองลงมาเราก็จะเห็นแบบนี้อ่ะแบบนี้แบบนี้ทุกวันทุกวันนะครับแต่เราก็ไม่รู้หรอกว่านั่นคือกระเป๋าของใครนะครับแล้วก็แต่ละวันเนี่ยก็มีปริมาณธุรกรรมที่มากที่น้อยแตกต่างกันไปนะครับแต่เราก็สามารถดูได้จากว่าโอเควาฬตัวหลักหรือว่ากระเป๋าที่ใหญ่ๆตัวหลักแล้วเนี่ย top ห้า top สิบเนี่ยมีใครกันบ้างแบบนั้นเราก็สามารถที่จะรู้ได้นะแต่ว่าจะให้เจาะว่าเป็นกระเป๋าว่าคนเนี้ยคือใครอะไรแบบนั้นอันนั้นก็ไม่สามารถรู้ได้นะมันก็เหมือนกับบล็อกเชนอื่นถูกไหมครับก็คือเราไม่สามารถรู้เจ้าของของกระเป๋าได้นั่นเองครับแต่ว่าเราสามารถดูได้จากในส่วนของอ่าวาฬเนาะว่าใครอะไรยังไงบ้างนะครับอย่างเช่นตัวแรกนี่ก็จะเป็น top ในส่วนของตัว คนที่มีอำนาจสูงสุดเนาะ และก็ในส่วนของ top คนที่ liquidity หรือว่าสภาพคล่องอะไรแบบนี้นะครับ แต่ว่าเราจะมาดูในส่วนของนี้เลยคือ balance จำนวนของคนที่ถือนะครับ สูงสุดก็จะมีในส่วนของ Binance เนาะ Binance สี่ Binance หนึ่ง Binance สี่ Binance สาม จนถึง Binance สี่สิบสาม แล้วก็ Binance สี่สิบหก อย่างเช่นตัว Binance สี่สิบสาม เนี่ยมีอยู่ประมาณสัก หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านถูกไหมครับ แล้วก็ต่อมามี Binance สี่สิบหก ด้วยประมาณสัก สี่แสนเจ็ดหมื่น ล้านอย่างเงี้ย จริงๆแล้วมันมี Binance สี่ Binance หนึ่ง Binance ห้า อะไรอย่างงี้ด้วยนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว โอ เค เอ็กซ์ นะ มี KuCoin นะ มี KuCoin สอง อะไรแบบนี้นะ แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Terra มี Oracle อะไรพวกนี้นะครับ มี KuCoin สี่ หรืออย่างเช่นคนนี้เดี๋ยวผมกดเข้าไปดูนะครับ มันก็จะไม่ได้บอกว่าใครนะครับ แต่เราก็สามารถรู้ได้ว่ากระเป๋านี้มี Luna อยู่ประมาณสัก สองหมื่นแปดพัน ล้านถูกไหมครับ มีราคาประมาณสัก แปดสิบห้า ล้านบาทเนาะ แล้วก็มีการทำธุรกรรมอะไรยังไงนะ อันนี้ก็มีการทำธุรกรรมไปล่าสุดเนี่ยเมื่อวันที่ แปด เดือน ห้า ปี สองพันยี่สิบสี่ อะไรแบบนี้นะ อ่า นี้ก็จะเห็นว่าธุรกรรมของเขาที่มีการทำนั่นนี่นู่นนะ อันนี้มันสามารถบอกได้แค่นี้จริงๆ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็สามารถเฝ้าดูเป็นวันเป็นวันได้นะครับ ว่าวันวันหนึ่งเนี่ยมันมีธุรกรรมอะไรยังไง มีค่าธรรมเนียม แล้วก็มีปริมาณการทำอะไรยังไงยังไงบ้างนะครับ ก็เราสามารถดูได้เลยว่าเฮ้ยวันเนี้ยมันมีคนทำธุรกรรมแบบเยอะๆ คือใครบ้าง เราก็สามารถมาดูได้ว่าอย่างเช่นคนนี้ไป หนึ่งหมื่น คนนี้ไปเก้า คนนั้นไปแสน คนนั้นไปล้านอย่างเงี้ย เราก็สามารถดูเฮ้ยกระเป๋าที่แบบโอนเป็นล้านล้านเนี่ยคือใครอะไรยังไง เราก็สามารถไปดูได้ถ้าเกิดว่าเราเจอนะ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าวันไหนที่เราจะเจอคนที่โอนเยอะๆ อย่างเช่นในส่วนของช่วง กระดานของตุรกีที่โดนแฮ็กตอนนั้นถูกไหมอ่ะเราก็สามารถรู้เลยว่าโอเคคนเนี้ย มันก็จะมีบอกเลยว่าตุรกีอะไรแบบนี้เอาของกระดานของตุรกีมันมีชื่ออย่างเงี้ยเราก็สามารถรู้ได้โอเคอันนี้ของตุรกี แต่ถ้าเกิดมาเป็นแบบ แปดสามเก้า สาม เอ็กซ์ เอ สี่ อะไรเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกครับว่าคนนั้นคือใครอะเนาะแล้วก็ตอนนี้นะครับในส่วนของตัว Luna Classic เนาะที่มีการ staking ไปนะครับ ตอนนี้ก็มาแตะที่ประมาณสัก สิบห้าจุดสามเก้า ได้แล้วนะ ก็คือว่า สิบห้าจุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองครับ ก็ดีกว่าช่วงแรกเนาะ ตอนนั้นที่เราอยู่ประมาณสัก สิบห้าจุดศูนย์สาม นะ ต่อมาก็เป็น สิบห้าจุดสิบ แต่ตอนนี้มาเป็น สิบห้าจุดสามเก้า ก็ถือว่าความเชื่อมั่นของคนเนี่ยเริ่มที่จะขยับขยับขึ้นมานะครับ เนื่องจากว่าเขาเนี่ยต้องการที่จะ stake ยาวๆ แล้วก็กินดอกเบี้ยไปยาวๆ แล้ววันนี้ Luna Classic ก็มีการเผาไปสักประมาณ สิบสี่ล้านเก้าแสนเนาะ แต่อีกไม่กี่วันนะครับ ก็ใกล้จะถึงสิ้นเดือนแล้ว Binance จะเผาอีกเท่าไหร่ เราก็ต้องมาคอยลุ้นคอยเอาใจช่วยเนาะว่า Binance เนี่ยจะเผาได้มากสุดเท่าไหร่นะครับ เพราะว่ายิ่งเผามากเท่าไหร่ก็ยิ่งเป็นเรื่องที่ดีเนาะอ่าแล้วก็ในส่วนของคดีของตัว ที เอฟ แอล เนาะก็วันที่ สามสิบเอ็ด นี้นะครับ กับวันที่ เจ็ด สิงหาเนาะเดี๋ยวเราก็จะได้รู้กันแล้วนะครับ ก็ใกล้จะมาถึงแล้วนะ ก็ใจจดใจจ่อรอกันดูนะครับว่าวันนั้นจะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือว่าจะมีคำตัดสินของศาลออกมายังไง ก็ถือว่าเป็นในวันหนึ่งที่เราคอยลุ้นคอยติดตามกันนะอาถ้าเกิดว่าใครมีอะไรสงสัยยังไงก็สามารถพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ใต้คอมเมนต์เลยนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกเนาะ ซึ่งตอนนี้ฝนตกหนักมากครับผมคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ